โอ้ยเบอร์เก้าอัง โอ้ยโอ้ยห้าด้วย ห้าด้วย
Rồi. Rồi được lại mà cô cô.
เรือห้าแหววมาด้วย โยกกลายอ่ะ
Được lại được ra được đi.
โดดห้าด้วยอาจารย์ โดดอูหันห้านะให้ด้วย
Lô, kiat ang dap mà phải nạc lại đó anh.
ห้าวด้วยห้าวด้วยด้วย
Mà cái bà tiền
ฮัลโหล
Mà bà.
ห้าวห้าวห้าวด้วย
Mẹ cái.
ไอ้เมยเก้าอังไอ้เออ
Lặp này coi coi đây là
เอาเมื่อรับลานับปุก
Anh này video à? Anh anh ủ bế mà, đi tạm khlam này.
ไหนวะเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลย
Lại ai video ra mà.
นู่นไง สุดแล้ว
Ờ, ai tỏ
ตุ๊กตุ๊ก กุ๊กกุ๊ก หานี่หาด้วย หาหาด้วย หาด้วย หาหาด้วยโอ้ บายังเขา หา หาหาด้วยดอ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 หาวไอ้หาวดูซ่อนก่อยดูซ่อนก็ด้วย หาวไอ้ก่อยดูซ่อนก็ด้วยดอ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 สอนใส่สองหกขมูล สองหกขมูลดอขมูล อ่า ดูมาตัวดอบ่อายกล่าวอายมาเล่าหงขมูล อืม ดูอายกล่าวขมูลเบ ดูอายกล่าวขมูลเบ มอขมูลเบ มอขมูลเบ โลดอายกล่าวอายมาหงขมูล มอขมูลช่อ ฮะ มอขมูลอายกล่าวอ่ะ มาขมูล เอามาขมูล ยอยอไอ้เนี่ยเนี่ยมือดัง rồi mục ảo mà vào coi tí coi tí lại á lại mà nhá lo hậu ra đây ngay đâu mà xây mà xây mất mà mà xây
มาอาจารย์ จะไปดึงไล่ร้านนะ โก ฮับแปรเลยนู่
mà mà xây อ๋อไอ้ยามหม้อขมูลหม้อขมูลไม่ หม้อขมูลเหรอ มุกขมูล
โอ้
ไอ้แหวงมันจะเล่าได้จู เล่าได้จู
หมออาเยอะขมูลอ่ะ มาขมูลมา
หม้อขมูลมาหม้อขมูลนะ ไม่อยากขมูลจ้ะ อ่า ไอ้ยา
ย้อนแม่
ไปละ หาเอาวังหาเอาวังบาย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 ดิ บายบาย บายบาย
ลอยวิตาลอยสาวใส่ กูเล่นที่ไปยกลอยสองแม่ ไหนไม่ยก ไม่ยก อะไร ปรา แกเอาไข่เอาไอ้หน้าเอาไอ้ไรแกกูหลอกถาตาใส่เลย
มาบอกเวียมุกปลายเลยยอ
หลอกตาหมอเขา
นี่เอาสลับไล
ที่กัดน้องไม่เยอะตึกหลักแต่ไม่เยอะต้องเลย
แค่นี้เอง
เอาต่อเอาคุยเวียกเรากูหลอก
อันนี้ต้นสูงว่ะ
ป้านี่ไปตับพันเด้อ อาตมอนก็จะ
สูงประมาณนี้ ดึงยาก
หัวแรง หัวแรงทางยาวเลยซ่าคือเมืองนู้ไปจักมาย่อยเดียววิ่งกันแน่ เออ เอามาปลาแก่จับเขาปากมา อืมบ่มีป้อนเอาป้อนมึงป้อนเลยสาว อ่าส่งลอย เอามามาเราเหาะจับจับคือดูตัวไม่อยากแอบเลย หัวแรงข้าไม่อยาก นี่ผมเอามาข้ามมามาดัก ดักให้มาเศร้าด้อมยัง หัวแรงที่สุรา เจ้าหลับ อ่าเอาป่านนะเราเริ่มประอันเย่ เขาเราเราดักเขามืดเจอเขาเอาอะไรเต้าหลอกเจ้าตาแม่แม่ต้องหลอก
เออเซมรปลานี่วิใคร
อืมก็มาเล่าเลยแก อุ้มมันตีช่วยได้ไหมมัน
วิเงาตัวนี้ ไอ้เจ้าไอ้จารันไทยยาย
อืม กลับบ้านอ่ะชุบอ่ะชุบกิโลเอง คุณเล่า น่าเริ่มปลาไม่คิด มึงเริ่มปลาเนี่ยหมดหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
เอายับร้อยแปดสิบบ่
ร้อยแปดสิบ
อืม ร้อยแปดสิบเอายับไอ้กรอกกะข้านี่
มุกแหลมทั่วนี่
ทวน
ปลาฮอตจบ โอ้ลูก Bạn chốc nó đang phá tinh. Đó là mà mẹ hồn mới gạt nó phải. Ô cái ao mà đây mất một cái ẻ mà giao.
เอาเล่นเรัน
Con à mà giao bị tỏ có má.
เอาเล่นรันปราณเวียเนียนเนียนรันลาว cái mau yo u xe này u xe này thì một phần mà giàu đó mới răn lao
Mà bây giờ nu cái nhà nu à này gạ này nó cho gạ này à mà giao tay ra ngồi chờ nhục dạy chết.
เคยเคย Cái nhà về nu
Ừ.
ờไปนูcái nu
Ở bờ cái nhà này sợ à mà giao.
Mà bây giờ nó mà mà giáo sợ
Mình ta ta mu
em giáo thằng tha
kia ăn kia ăn ta hậu hậu ya tơ chúng bưng cái đất ya tại tao hộp à mà giao thì
bố thâu ở cái cái đất ăn gì mà mà để cho khan cái dọc cái mau yo
ôi
nên một cái lô mà giáo
lâu đầu ra cũng lạ mà trời
ใครใครใครมันกึดยัง em muốn ra mà là cái nè nó mưng
rồi con đi tao cũng lồ cái gì cái gì hai cái gì cái tập cái
áo mất ngay
à ô mặt à
này quá
tên bạn này bọn văn khơi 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 lệ mổ lâu châu mà được rồi ôi dụng dụng tận là bạn ta nhá thế giờ rồi giờ rồi theo cái nó lúc ở lâu nghe mà thật sự ai làm vào mình em mình phải chú chú về máu lúc chúng ta cụ là lấy dấu vài chuyện lướt một ở cái mà một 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 cho thì từ từ làm vào mà ai chuyện ôi chân à ông giao
ừ
ra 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 đi mà bẹn về là chờ mất mêเอาขายแกนูอ่ะหรือเราคืออย่างไรเราลุก cho ra cho ôi
cho cái đỉnh chè thôi
à ờ mà bữa nào mà đi mà lâu lúc mà ức ra về sao không chờ đi ra về sức họ sợ lâu mà bé họ gặp cái u đại bố bao rồi dạ được cái tao mà lẹ à lâu ta mà lẹ lúc nhau ai ra thì khởi bẹp ai nè tao phải đả nào mẹ mà xài rồi kiểu à
Để mẹ mà sai
sao à soi bao nhiêu xài làm mình cái quá đi vô
cho làm sạch.
ความสัตว์ท่วมใส่ปอท่วม là mẹ mà nhiều cả mà có mông lọt bao Tập nhẹ bê lùng măng thai. Mẹ là tao là khóc. Là khóc. Trái ai lại nên đà tơ. Phải này cả là khóc. Ni ông nó nước mà. Mà hầm chỗ phải. Ye vida ye vida ah am rau ye. Là tao là khóc, là khóc ye mình là khóc.